มันพยายามไปแล้ว
เมื่อวานก็ยังโผล่อยู่นี่ใช่ไหม
นี่ดิ เขาบ่วุ่น มันบ่ของไปอยู่แหลมนี่หรอ
มายามบั้งลันครับ
ที่ไหน มันเขาบ่อยู่นี่
บ่มี
มันมีมันมีบ่คือกัน นี่มันคือเก่า เนียนบ่ดี มันใส่สามหลังมันหากี่เดือนบ่ได้นะว่า คือพวกเขา อืมหลังนี้มีอยู่ไว้โอ้โห
เอาติดบ่ลัง
อืม
ใส่เบิ่งดูตัวใหญ่บ่ใส่ใส่ทางเขาอัน
ยังไง อืม
อืมยังบ่ออกเด้อ โอ้บักใหญ่ๆมึงเด้เนาะ
อืม
อ่า
ที่เป็นเอาหยาก
มันคืออยู่ไกลมือแท้
อืม
โอ้ใหญ่เว้ย
อืม
มึงเด้อพี่น้องเบิ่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 งโอ้ ตัวเดียวบ่นั่น
ไม่ว่าที่มันตัวเดียว
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ใหญ่กว่าหมู่บ้านอีกเนาะ
อืม
หมู่บ้านนี่มีแต่ตัวนี้น้อยโอ้ เนี่ยละเมื่อน่ะพ่อยีเบ้ก็ได้ใส่นี่ละอยู่ เพิ่นเพิ่นใส่อยู่ใส่เนาะมื้อนั้นได้ได้ใส่นี่ได้ได้พ่อยีเบ้
โอ้ง่ายเลย
โอ้ น่ะ <coughs> อยู่อยู่สาอัน สานายาสานี่
เนี่ย
โอ้ต้นส่วนครับเว้ย
เอาตัวเดียวหนึ่งสามหลังเลยตัวเดียว
ตัวเดียวก็ได้หมอหนึ่งแล้วเนี่ยเอาไปออม โอ้วันสิบ่ได้เนาะสองสองหลังอยู่พุ่นบ่ติดเลย
บ่ตีไม่ได้ใส่ดีก่อนที่
เงี้ยยังบ่ล่ะ
ง่ายอยู่ มันมีเนื้อหาไงอ่ะ ใส่สามหลังหนึ่งอยู่มีสองหลังอยู่หลังหนึ่ง
อืม
เมื่อกับซ้ำเมื่อวาน
ใส่บังลั่นสามหลัง <coughs> ใส่แล้วก็เอาไว้คือเก่า
อืมนี่มันเพิ่นเอาปานใดนะ
มันบ่กินเบิดละตัวละ
โง่แห้งนี่
<coughs> มานอยู่ครับมื้อนี้มานอยู่ บักใหญ่เลย
ใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะ
แม่น
คือการเจ้าแท่งให้เจ้ากันเนี่ยนะ แล้วเพิ่นเดียมบ่ถือเลยโอ้ใหญ่อยู่เลย
อืม ครับพี่น้องสำหรับคลิปมายามบั้งลันหน้าเพิ่นใส่สามหลังครับ ผมถ่ายแค่สองหลังอีกหลังหนึ่งมันอยู่สระหนองพูมันอยู่ไกลมันบ่บ่ติดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปก่อน ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับสวัสดีครับ
ใหญ่อยู่